สวัสดีครับพบกับผม CHIN CHINNAPAT นะครับและบรรยากาศแบบนี้นี่ มืดๆเลยนะครับตั้งใจนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดความรู้สึกหลังดูนะครับ ซีรีส์จาก Netflix เรื่อง Into the Night นะครับบรรยากาศมันก็เลยต้องมืดแบบนี้นี่เองนะครับผมและซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์เรื่องแรกนะครับจากทางเบลเยียมด้วยก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปถึงความรู้สึกหลังดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับเกี่ยวกับ ซีรีส์เรื่อง Into the Night นะครับเรามาเริ่มที่คำโปรยจากหนังเขาก่อนเลยนะครับผม คำโปรยของหนังเรื่องนี้เขาบอกว่า เราจะเอาชีวิตรอดในโลกที่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีชีวิตอยู่ไม่ได้อีกแล้วได้ยังไงนั่นเองนะครับ แค่คำโปรยเราก็พอจะเดาได้นะครับว่า ซีรีส์นั้นน่าจะเป็นแนว Survival นะครับในการเอาตัวรอดกับสถานการณ์บางอย่างนะครับ ซึ่ง Into the Night นะครับเกิดจากวิกฤตที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะครับเมื่อแสงอาทิตย์สามารถฆ่าชีวิตคนได้นั่นเองนะครับผมโดยหนังเรื่องนี้นะครับเล่าผ่านตัวละครกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ผู้โดยสารบนเครื่องบินไฟล์กลางคืนนะครับผม ซึ่งได้รับข่าวนะครับว่า แสงอาทิตย์เนี่ยสามารถฆ่าคนได้นะครับผมเขาก็เลยต้องพยายามเอาตัวรอดกันนะครับโดยการที่เขาจะบินไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าบินไปในทิศตะวันตกซึ่งเป็นทิศตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะอยู่ในความมืดตลอดเวลานะครับเพราะว่าหนังเรื่องเนี่ยมันจะเป็นหนังแนวคล้ายๆพวกเรนหรือว่าหนังพวก Bird Box หรืออะไรที่มันไม่สามารถแบบไม่โดนโดนฝนไม่ได้เอ่อส่งเสียงไม่ได้มองเห็นไม่ได้อะไรเงี้ยครับคือถ้าโดนอะไรพวกนั้นก็จะตายหนังเรื่องนี้ก็คล้ายกันคอนเซ็ปต์เหมือนกันคือว่าห้ามโดนแสงจากดวงอาทิตย์นะครับคือถ้าโดนก็คือตายเลยกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็เลยเหมือนพยายามเอาตัวรอดนะครับซึ่ง อีหนังแนวประเภทเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับถ้าใครเคยดูนะครับเรียกว่า Netflix อีกหน่อยคงจะอาจจะต้องทำเป็น universe ของ หนังแนวนี้ไปเลยก็ได้นะครับเหมือนส่วนความรู้สึกหลังดูนะครับรู้สึกว่า เป็นซีรีส์ที่ถือว่ากระชับดีนะครับแล้วก็ดำเนินเรื่องเร็วนะครับแล้วก็ความยาวของเอ่อ อี พี นะครับไม่ยาวจนเกินไปเพราะว่าหนึ่งซีซั่นนะครับมีแค่หก อี พี เองเนาะซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่ยาวมากการดำเนินเรื่องในช่วงแรกก็ไม่ถือว่าอืดนะครับก็ค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับแล้วก็นักแสดงถือว่าแสดงได้ลื่นไหลดีนะครับมี character ชัดเจนทำให้คนดูสามารถดูได้ง่ายขึ้นนะครับผมในเรื่องของความน่าติดตามนะครับซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องที่ทำออกมาได้น่าติดตามพอสมควรถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเขาจะไม่ได้หวือหวานะครับพอที่จะเดาทางได้สำหรับใครที่ชอบดูหนังแนว Survival ก็พอจะคลำทางได้เลยนะครับแต่ว่าถึงแม้มันจะเดาทางได้อยู่บ้างแต่ปัญหาที่เขาโยนเข้ามาให้ในแต่ละ อี พี เนี่ยก็ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยได้ลุ้นอยู่บ้างนะครับว่า พอเจอสถานการณ์แบบนี้หรือเจอปัญหาแบบนี้ตัวละครมันจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะครับแล้วก็จะมีใครที่ถูกทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับตามหนังสไตล์นี้เนาะซึ่งด้วยความที่มันมีปัญหาทุกๆ อี พี เนี่ยมันก็เลยทำให้เราอะอยากรู้ว่ากลุ่มตัวละครเหล่านี้มันจะสามารถเอาตัวรอดได้ยังไงบวกกับหนังแนวนี้นะครับหรือซีรีส์แนวนี้นะครับจะมีตัวละครที่เป็นตัวสร้างปัญหาโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งในตัวละครหลังนี้มันก็จะมาเป็นตัวที่คอยสร้างสีสันนะครับให้ตัวซีรีส์มันดูน่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับผมและด้วยภาพรวมประมาณนี้นะครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับมันดูได้เพลินๆนะครับจนจบซีซั่นได้ไม่ยากนะครับ ถ้าจะมียืดบ้างก็มีช่วง อี พี ห้านะครับผมที่จะเอื่อยๆลงอยู่นิดนึงนะครับผมแต่เอาจริงๆแล้วนะครับ มันก็จะมีจุดบางจุดนะที่ผมรู้สึกว่าอยากจะถ้าปรับได้ก็น่าจะดีคืออย่างซีซั่นเนี่ยครับเหมือนเขาจะไปโฟกัสที่ปัญหาของแต่ละตัวละครมากกว่านะครับอย่าง เห็นได้ชัดเลยเพราะว่ามันแทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่องแสงเลยนะ คือพูดน้อยมากแต่น้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาของตัวละครแล้วก็ปัญหา หน้างานนะครับเวลา ไปจอดสนามบินนู้นแล้วมันก็ไม่มีของไม่มีอะไรเงี้ยจะเป็นปัญหาแนวนั้นมากกว่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซีซั่นแรกเนี่ยแต่ตัวผู้กำกับเองคนเขียนบทเองเนี่ยเขาต้องการอยากจะปูตัวละครหรือเปล่าเพราะว่าอย่างชื่อ อี พี เนี่ยนะครับก็เป็นชื่อตัวละครเหมือนกันนะครับถ้าใครสังเกตดูดีๆนะ แล้วก็มันจะมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหามากนะก็คือเรื่องของอาชีพของ ตัวละครนะครับซึ่ง รู้สึกมันจะเหมาะกับเหตุการณ์จนเกินไปนะครับเหมือนแบบเซตมานะครับผมแล้วก็ผมหวังว่าซีซั่นต่อๆไปเนี่ยมันจะไม่พาเราออกทะเลนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหนังแนว Survival หรือซีรีส์แนวเนี่ยครับเขาชอบ พาเราออกทะเลในซีซั่นสองแล้วก็สาม สี่นะครับถ้าเขามีซีซั่นต่อๆไปนะก็อยากจะให้เขากระชับนะครับแบบเหมือนที่ทำในซีซั่นหนึ่งเนี่ย สรุปเลยแล้วกันนะครับกับซีรีส์ที่ต้องหนีแสงอาทิตย์อย่าง Into the Night นะครับส่วนตัวผมให้เป็น เพลินๆนะครับผมนี่ถ้าใครดูแล้วเป็นยังไงนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ